อนให้นิวหน่อยครับ ขอหมอนเลยเหรอ โอเคโอเค ก็นี่แหละ จะเล่าให้ฟังว่าพวกเรา6คนอ่ะพอแบบเหมือนพอทำงานด้วยกันเนี่ย รู้สึกว่าแบบคือเวลาเอาจริงๆการทำงานทั้งหมดในวงการบันเทิงที่เราทำมาสิ่งที่เหนื่อยที่สุดคือการถ่ายซีรีส์
ครับ
เนอะเพราะว่าเหมือนแบบมันต้องตื่นเช้ามันกลับดึกมันอะไรอย่างเงี้ย
ยาว
ดีนะที่บอกว่าเป็นการถ่ายซีรีส์นึกว่ายากที่สุดคือการทำงานกับกู
ถ้าสมมติเราโชค อันนั้นรู้ใช่ไหมว่านั่นก็เรื่องจริงเหมือนกัน
อันนี้เป็นการแซวเล่นกันเฉยๆอ่ะเล่าต่อ
ไม่จะบอกว่านี่แหละมันคือการถ่ายซีรีส์เพราะว่าถ่ายซีรีส์เนี่ยมันแบบ
มัน consume พลังเยอะคือเราต้องตื่น
ต้อง ใช่ ต้องตื่นเช้ากลับก็ดึกแล้วก็ต้องท่องบทต้องทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
6 โมง ใช่
มันใช้พลังงานเยอะ
มันเหนื่อยมาก
ต้องเจอเพื่อนร่วมงานอีกต้องเจอ
แต่พอเหมือนแบบ
แต่มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยผมว่าในผมรู้สึกว่ามันมีอยู่คือผมมาเล่นซีรีส์มา ก็ค่อนข้างจำนวนหนึ่งเลย
พวกเราก็เล่นซีรีส์มาหลายเรื่องกันเหมือนกัน
แต่ว่า
ไม่ได้อวดใช่ไหม
ไม่แต่ว่าผมพูดได้เลยว่ามันมีอยู่ไม่กี่กองที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรอะข้างหลังอะ
เป็นเหมือนเป็นก้อนแห่งความแบบ
มันเป็นปุ่มเป็นก้อนอะ
สบายใจอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะเนอะ
มันสามารถคุยกันได้เลย
ใช่คือทุกครั้งที่ไปกองอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าจะเหนื่อยแบบกับงานเลยอะรู้สึกแบบสนุกด้วยซ้ำ
เหนื่อยกับการคุยกันเอง
ถูกต้อง อันนี้ก็คือเรื่องจริง
คือเหมือนแบบทุกครั้งที่เหมือนแบบเราพอคัดซีนแล้วเรามาอยู่ด้วยกันพักเที่ยงแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกอะคือเราจะคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเวลามองหน้ากันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันได้แบบเขาเรียกว่าเติมพลังหรือแบบได้ส่งพลังดีๆให้กันนะซึ่ง มันตรงกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มากๆเลยดีใจมากๆก็ขอบคุณมากที่ได้มาเจอแบบ ทั้ง5คนนี้ครับ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ
คุณสุดๆไปเลย
แล้วจริงๆก็ยินดีด้วยมากๆที่แบบว่า ในวันนี้แบบว่าคิดถึงพวกเราสี่คนแล้วก็ชวนเรามาในงานนี้เนาะเพราะว่าเอาจริงๆหลังจากจบการถ่ายทำมาแล้วก็ต่างคนก็ต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยกันก็อาจจะมีเวลาเจอกันน้อยลง
อืม
แต่ก็ดีใจมากๆที่เหมือนแบบว่าได้กลับมาสู่เหมือนบ้านครอบครัวที่เรารู้กันอีกครั้งหนึ่ง
ผมพูดตรงๆนะผมอยากดู การโชว์ของซิงแจนแล้วก็มาร์คจูมากเลยก็เลยแบบยังไงก็ต้องมา อยากดูมาก
อุ้ยแต่จริงๆผมขอพูดเลยเพราะว่าจริงๆพี่นิวอะเป็นคนแบบบอกเลยว่าแบบว่าอยากทำอะไรอะแบบเขาให้อิสระเรามากแบบอย่าบอกจูบอกมาร์ค
เลือกได้เลยเลือกเพลงได้เลย
ใช่อยากทำอะไรแบบเขาให้อิสระเรามากแล้วก็แบบว่าโชว์เลยน้องเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าดีใจที่ได้กลับมาทำงานด้วยกัน
คือเหมือนแบบตอนที่เราประชุมคุยงานอะไรกันเนี้ยมันไม่ได้เหมือนประชุมคุยงานมันแบบเราโทรมาคุยสนุกกันเรามาคุยเป็นกันเป็นชั่วโมงมันแบบ
เมามอย
สนุกสิก็เตคุยไปเล่นเกมไปสนุกอะดิ
เล่นเกมกับใคร
เอาเล่นกับกูนี่แหละ เล่นไปเล่นไปประชุมไปสนุกสิ
อันนั้นก็นี่แหละมันเป็นแบบ เอาง่ายๆคือไม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเจอเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพื่อนในชีวิตจริงได้ด้วยเนอะเออซึ่งทั้งหมดเนี้ยเตรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยมาร์คเขาก็จะมีมุมของเขาที่เหมือนแบบนึกออกว่าพวกเราสี่แบบห้าคนอะพอเราทำอะไรกันอะบางทีเราแบบกำลังบ้าคลั่งอะไรเงี้ยแล้วมาร์คแบบยืนดู มันก็มีความน่ารักในแบบ
เป็นเคมีที่ลงตัวประมาณนึง
ใช่มันเป็นเคมีที่ลงตัว
ไม่คืออย่างผมอะครับคืออย่างผมเป็นคนแบบเข้ากับคนยากใช่ไหมเจอแหละผมไม่กล้าจะคุยอย่างเงี้ยอย่างพี่เตอย่างเงี้ยตอนเจอครั้งแรกหรือว่าสิ่งเงี้ยก็พยายามแบบเข้ามาชวนผมคุยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าดีใจมากจริงๆพี่แจนก็ด้วย พี่นิวก็ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าผมกับซิงเนี่ยเป็นลูกค้าประกันบ้านเขา ไม่ได้พูด
ไม่คืออย่างมาร์กอะเป็นคนที่คือโอเคคือสมมติเตแจนเตซิงเตจูเตนิวเงี้ยเราจะมีความสัมพันธ์กันแบบที่แบบเราคุยกันได้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่พอเป็นกับมาร์กเงี้ยเราเจอกันเราจะกอดกันตลอดนะเหมือนแบบมันเป็นแบบถึงเราจะไม่ได้พูดกันแต่เราจะ
เหรออย่างนั้นเลยเหรอพี่
เต้
เออเรากอดเราให้พลังงาน
เตกอดทุกคนนะยกเว้น
อะไรนะ
โอ้ใช่เลยครับพี่
อ่า
อะไรเมื่อกี้ผมพลาดอะไร
เป็น ถามตรงๆประโยคบอกเล่าหรือประโยคน้อยใจอ่ะคุณนิวภูมิ
ไม่ก็กอดขึ้นเวทีก็กอด
ไม่เห็นเลย
ก่อนขึ้นโชว์เมื่อกี้ก็ก่อนนะเห็นอยู่
อ่ะแล้ว
อ๋อ มันให้กำลังใจไงมัน
อ๋อ
ให้กำลังใจให้กำลังใจก็ได้แหละก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นก้อนของพลังงานดีๆที่แบบ
คนละแบบ
ที่เรารู้สึกว่าเราแบบอยากเก็บไว้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี
แล้วผมชอบอีกอย่างหนึ่งมากคือตอนนั้นน่ะได้คุยงาน แล้วเหมือนแบบมีโอกาสได้คุยแยกกับพี่เตแล้วก็พี่เตพูดมาคำหนึ่งผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างแบบว่าทัชใจผมคือแบบ ไม่ว่าปลายทางจะเป็นยังไงเรารู้สึกว่าเราไม่รู้หรอกปลายทางมันเป็นยังไงแต่ระหว่างทางมันคือประสบการณ์ที่เราควรกักเก็บเอาไว้แล้วก็รู้สึกว่า ตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนทั้ง5คน
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ได้มาเจอกันขอบคุณแบบผู้ใหญ่ทุกคนอะไรก็ตามที่ทำให้พวกเราแบบ6คนได้มาเจอกันมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆก็เราร้องเพลงให้ทุกคนแบบกันเยอะแล้วมีเพลงที่เราอยากร้องให้กันเองด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เออ ก็ ครับชื่อเพลงว่ารักคำโตๆครับ